คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องมาชมแนวทางหวยนอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำนะครับ วัน พุธนะครับที่ เจ็ด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเลขเด่นที่ผมได้มา สำหรับเมื่อวานนะครับแอดก็ให้อยู่หน้าห้องนะครับทางไลฟ์สดนะครับไม่ลงทางคลิปนะครับให้ แปด กับ สาม เด้งๆเลยนะครับ พี่น้องเข้าจนถึง วี ไอ พี ก็ยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดี สำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มา เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูดศูนย์กับสี่นะครับเพื่อความชัวร์ สำหรับศูนย์ตัวเด่นจะมีศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดสำหรับสี่จะมีศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ห้าแล้วก็สี่ แปด สามตัวเด่นนะครับก็มีแปด สี่ ศูนย์นะครับแปด ห้า ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ หก แปด ห้า สี่ สาม สาม สิบห้า สี่ สี่ เจ็ดสำหรับเบิ้ลจะมีศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ห้า หกสำหรับสายเบิ้ล สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด subscribe กดไลค์กดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตาม สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ